สอยสอยสอยได้ว่ะเฮ้ยบ่เห็นสอย
บ่บ่บ่
สอยครับสอยสอยนานนะครับล่วงเลยนะ
โอ
ลงมาแล้วลง้มาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว มาลงมาแล้วลงมาแล้ว
โอ้มันหนักเนาะ
ลงมาแล้ว
หนักจริงๆ
โอ้โอ้นี่นี่นี่
อ่าลูกนี้สุกมากเลยนะ ลูกนี้สุกจนงอมเลย
โอ้พี่น้อง
เออ
หาปลูกมะม่วงอะไร
นี่ มะม่วงอะไรครับ
น้ำดอกไม้ค่ะ
ใครเป็นคนปลูกครับ
ฉันเองแหละปลูก
โอ้มาตรฐานแต่
เอา
ปลูกหลายปี
เอา
แม่ปลูก
เอาไม่นี่เคยบอกว่า
อยู่ ฉันเอง ที่ไหนก็ถาม
โอ้นี่ลูกหนึ่ง
ไม้มันสุดมือเลยครับเนี่ยไม้สุดมือเลย
เดี๋ยวเอาเอา
เอาไปต่อต่อต่อบ่ได้
สุดมือ
อ่าไปข้างล่างไป
แล้ว
ไม้ได้อยู่ได้อยู่
มันสูงปีกายบ่สูงสำนีซ้ำ
เออ
ดึงลงเออ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
อ้าวดึงเลย
เออ
ปึ๊บโอ้
เออเก่งจริงๆบ่ตกบ่ตก
เอาลูกเลย
อ่าลงมาลงมา
อ๋อ
ลูกที่สองครับครู
ที่สองลงไปแล้วนะ
มาตรฐาน
อ่า
โอ้ สุกไหมสุกไหม
แม่แม่แม่หยิบเอาหน่อยครับ อืม สวยสวยสวย
หมดแล้วนะ
มะม่วงอะไรครับ
ม่วงดำดอกไม้ค่ะ
น้ำดอกไม้
โอ้ ขอบคุณครับ